สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไลฟ์ไปเมื่อกี้นะคะว่าทำไมสวีเดนจึงไม่ปิดโรงเรียนนะคะ ก็มี ข่าวนะคะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาที่นี่นะคะ Magrood ขออนุญาตแปลเป็นกระทรวงการศึกษานะคะ เพราะว่าการทำงานของเขามันไม่ตรงกับภาษาไทยทั้งหมดนะคะ ตึ๊ดมาแล้ว โอเคค่ะ มาดูนะคะข่าวอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาดูรายละเอียดก็เหมือนเดิมนะคะ Magrood เน้นที่ประเด็นเรื่องภาษานะคะ เน้นเรื่องประเด็นภาษา ก็ฝึกฝึกภาษาไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วถ้าทราบข่าวบ้านการเมืองก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ แต่วัตถุประสงค์หลักของ Magrood คือภาษานะคะ โอเค utbildningsministern นะคะ utbildning แปลว่าการศึกษา minister ก็คือรัฐมนตรี รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการศึกษานะคะ กล่าวว่า alla skolor ska inte stängas โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยจะไม่ถูกปิดนะคะ stängas มาอีกแล้วนะคะ passive passive จะสังเกตว่า ข้อความในข่าวข้อความอะไรที่เป็นทางการที่ไม่เป็นกันเองที่ไม่เป็นส่วนตัวเนี่ยเขามักจะใช้ passive นะคะ alla skolor ska inte stängas คือโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยจะไม่ถูกปิดนะคะ มาดูเดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ใครที่คิดว่ามีคนสนใจ เรื่องภาษาสวีเดน สนใจเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับ ประกาศของของทางการที่นี่ก็แชร์ได้นะคะ แต่ Magrood ขอแชร์ไปนิดนึง นะคะ โอเค ตืดตืด นะคะ แล้วก็เรื่องที่ Magrood สนใจนอกจากเรื่องภาษาแล้วก็คือเรื่องความคิดของคนสวีเดนว่าเขาคิดยังไงนะคะ อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงเนาะโอเค ลืมบอกว่าข่าวตรงนี้มาจากเว็บไซต์ของ S เอส วี ที เอส วี ที ดอท เอส อี นะคะ สถานีโทรทัศน์ของสวีเดน เอส วี ที ดอท เอส อี โอเคนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่า alla skolor i Sverige kommer inte att stängas นะคะ kommer inte att stängas อันนี้ จริงๆแล้วมันมีคำอธิบายเรื่อง ska กับ ska กับ kommer att นะคะ ในห้องในห้องติวไวยากรณ์ Magrood บอกความแตกต่างไว้นะคะ มันเป็นอนาคตเหมือนกันค่ะ เป็นอนาคตเหมือนกันนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อนาคตบอกว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนในสวีเดนเนี่ยนะจะไม่ถูกปิดนะคะ จะไม่มีการสั่งปิดโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ Istället kommer ett nytt regelverk införas för att ge skolornas huvudmän mer utrymme att fatta egna beslut om hur vill de möta virus, virushotet นะคะ จริงๆ อันนี้เนี่ยเรียงประโยคผิดนะคะ ถ้าจะเรียงให้ถูก hur De vill นะคะ อันนี้เป็น bisats เพราะฉะนั้นต้องเรียงประโยคแบบ bisats นะคะ เรื่องนี้สำคัญมากในภาษาสวีเดน แต่คาดว่าเขาคงจะรีบนะคะ เขาก็เลยเรียงประโยคผิด โอเค แต่ให้เรารู้ไว้นะคะ รู้แต่ไม่ต้องไปไปว่าเขา โอเคนะ เขาบอกว่าเขาจะไม่มีการสั่งปิดโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันนะคะณวันนี้เขาบอกจะไม่สั่งปิดโรงเรียนทุกโรงเรียน istället แปลว่าแทนที่นะคะ แต่ว่าเขาจะประกาศใช้กฎใหม่ขึ้นมาหนึ่งกฎนะคะ กฎนี้เนี่ยจะประกาศกฎใหม่ขึ้นมาหนึ่งกฎเพื่อจะมีการใช้กฎหมายนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นสังกัด huvudmän แปลว่าต้นสังกัดนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะตัดสินใจได้เองมากขึ้น ว่าพวกเขาเนี่ยจะรับมืออย่างไรกับภัยคุกคามจากไวรัสครั้งนี้ โอเคนะคะ อันนี้คุณอันนาเอกสเตรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาของที่นี่กล่าวไว้นะคะ โอเคนะ ต่อไป เขาบอกว่าอ่า Regeringen kommer att ge skolornas huvudmän större möjligheter att förändra verksamheten. รัฐบาลเนี่ยนะคะ เขาจะให้หน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะคะ เขาจะให้โอกาสเปิดโอกาสให้มากขึ้นนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุง förändra ändra แปลว่าเปลี่ยนแปลง förändra ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคำที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะคะ โอเค ในการที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงการดำเนินงานของเขา verksamhet แปลว่ากิจการก็ได้ แปลว่าการดำเนินงานก็ได้ โอเคนะ ก็คือ คือที่นี่เขาจะแบบปฏิบัติตามกฎกันมากนะคะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายก่อนนะคะ โอเคนะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงงาน การเปลี่ยนแปลงการดำเนินการของทางโรงเรียน เอ้ย การเปลี่ยนแปลง การดำเนินงานของทางโรงเรียนนะคะ Det kan handla om läsårets längd, när ämnen ska läsas, skolverksamheten på helger eller undervisning på distans, säger hon. ซึ่งรมตท่านนี้เนี่ยนะคะ บอกว่าการที่จะเปิดโอกาสให้ต้นสังกัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุง การดำเนินงานของเขาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีการปรับเรื่องความยาวของปีการศึกษา läsåret läs บวก år läs แปลว่าการแปลว่าเรียนแปลว่าอ่าน år แปลว่าปีก็คือปีการศึกษานะคะ มีการปรับเปลี่ยนระยะเวลาของปีการศึกษาสั้นสั้นลงยาวขึ้นแล้วแต่นะคะ När ämnen ska läsas เรื่องวิชาต่างๆเนี่ยจะให้เรียนตอนไหน Passiv อีกแล้วนะคะ Skolverksamheten på helger หรือจะให้มีการเรียนการสอนในช่วงวันหยุดนะคะ helger คือวันหยุดนะคะ Eller undervisning på distans säger hon หรืออาจจะหรืออาจจะให้มีการเรียนทางไกลก็ได้นะคะ undervisning på distans distans แปลว่าทางไกลนะคะ แล้วรมตท่านนี้ก็กล่าวต่ออีกนะคะว่า Syftet syftet är att skapa större utrymme för huvudmännen som organiserar om sin skolverksamhet om verksamheten påverkats av det nya coronaviruset วัตถุประสงค์ในการที่จะออกกฎหมายมาใช้ใหม่เนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ใหม่ไปตลอดหรือใช้ชั่วคราวนะคะ เขาบอกแค่ว่าเป็นกฎหมายใหม่นะคะ ออกกฎใหม่มานะคะ วัตถุประสงค์นะคะ syftet แปลว่าวัตถุประสงค์ ก็คือเพื่อที่จะเปิดโอกาสนะคะ เปิดโอกาสให้หน่วยงานต้นสังกัดที่ดูแลเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขการดำเนินงานของเขา ถ้าการดำเนินงานของเขาได้รับผลกระทบ S อีกแล้ว อันนี้เป็น passive อีกแล้วนะคะ ได้รับผลกระทบมาจากไวรัสตัวใหม่ตัวนี้ อืมแล้วอันนะ คุณอันนะเขาก็บอกอีกนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะคะเขาบอกว่า Regeringen kommer att fatta beslutet på fredagen รัฐบาลจะตัดสินเรื่องนี้นะคะ จะออกคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยในวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ Risken för allmän smittspridning är fortsatt mycket hög. Det här är en svår situation. Då ska hela samhället stå starkt. เขาบอกว่าความเสี่ยงว่าจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยนะคะ ยังสูงอยู่นะคะ ยังสูงอยู่มาก mycket hög นะคะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากนะคะ Då ska hela samhället stå starkt ดังนั้นสังคมนี้ทั้งสังคมเนี่ยเราจะต้องเข้มแข็ง ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้คือข่าวที่เขาสรุป แต่ตอนที่ Magrood ฟัง Magrood สรุปจดไว้เองเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ เวลาจดบันทึกนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ สรุปสั้นๆ เขาเตรียมกฎหมายที่เขาพูดวันนี้เนี่ยนะคะเขาเตรียมที่เขาพบนักข่าววันนี้เนี่ยอึดตึดเขาเตรียมกฎหมายเพื่อรองรับสถานการณ์ แล้วก็ให้อำนาจต้นสังกัดตัดสินใจเองมากขึ้น คนที่เรียนวิชาสังคมศึกษาเกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ จะรู้ว่าหน่วยงานต้นสังกัดที่ดูแลเรื่องโรงเรียนนะคะโรงโรงเรียนเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของเทศบาลนะคะ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐบาล จริงๆที่นี่เขาเรียกว่ากระจายอำนาจเยอะมาก การปกครองของเขากระจายอำนาจให้ให้หน่วยงานที่อยู่ต่ำกว่ารัฐบาลลงมาเนี่ยตัดสินใจเองมาก ให้คนตัดสินใจเองมากนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ อันนี้ส่องสังคมเขานะคะ ดูว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ อ่าอันนี้ Magrood จดบันทึกอาจจะมีพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะคะ เพราะว่าฟังไปจดไป Alla skolor i Sverige kommer inte stängas เมื่อกี้คุยไปแล้วนะคะว่าทุกโรงเรียนในสวีเดนเนี่ยเขาจะไม่ได้ถูกปิดนะคะ ไม่ได้สั่งปิด Istället kommer ett nytt regelverk införas จุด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 เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรไปต่อเหมือนข่าวเมื่อกี้เลยนะคะ และมีคำศัพท์นะคะ pandemi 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 นะคะ แปลว่าโรคระบาดใหญ่ ทั่วโลกนะคะ กินพื้นที่กว้างพื้นที่ทั่วโลกนะคะ pandemi นะคะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่รัฐมนตรีเขาพูดมา samhällsfarlig samhällsfarlig sjukdom นะคะ โอเค sjuk แปลว่าป่วยเป็น adjektiv adjektiv นะคะ บวกกับ dom เข้าไปนะคะ กลายเป็น sjukdom แปลว่าโรค แปลว่าการป่วย แปลว่าโรคนะคะ สามารถเปลี่ยนกลุ่มประเภทคำได้นะคะ ชนิดของคำได้ samhällsfarlig sjukdom samhällsfarlig sjukdom ก็คือโรคที่เป็นอันตรายต่อสังคมนะคะ ต่อสังคม โอเคนะแล้วเขาก็บอกว่างานตรงนี้ Magrood ก็นึกถึงเหมือนกันนะ นึกถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เขาให้สัมภาษณ์ทุกวัน แล้วก็นึกถึงเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลว่าเขาทำงานหนักมากนะคะ เป็นการลงแรงที่แบบประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ คือแบบรัฐมนตรีเขากล่าวขอบคุณอยู่นะคะ ovärderliga insatser insatser แปลว่างานที่ลงไป แรงงานที่ลงไปการทำงานนะคะ ที่แบบประเมินค่าไม่ได้ ต่อไปเขาก็บอกว่าเขาวางแผนว่า planerar att fatta beslut imorgon วางแผนว่าจะจะตัดสินจะออกคำสั่งเนี่ยจะประกาศวันพรุ่งนี้เนาะโอเคนะอ่าแล้วเขาก็บอกว่า staten tar inte över ansvaret นะคะ ถ้าเราเข้าใจระบบการปกครองที่นี่ เราจะเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมถึงบอกว่ารัฐจะไม่โอนความรับผิดชอบมาเป็นของตัวเอง รัฐก็หมายความว่าเขาจะไม่โอนความรับผิดชอบของเรื่องการดูแลบริหารจัดการการศึกษามาเป็นของเขา เพราะความรับผิดชอบตรงนั้นเป็นของเทศบาล kommuner โอเคนะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะ ge större frihet รัฐเขาบอกว่าในสถานการณ์เช่นนี้คือหลายคนสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ไม่ประกาศทำไมรัฐบาลถึงไม่ประกาศปิดโรงเรียน รัฐบาลก็มองว่าการที่เขาประกาศปิดโรงเรียน ก็หมายความว่าเขา ta över ansvaret เขาดึงความรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยมาเป็นของของตัวเอง ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของรัฐนะคะ เขาก็เลยมองว่าวิธีแก้ปัญหาของเขาคือเขาจะให้โอกาสเปิดโอกาสให้อิสระ ให้อิสระให้เสรีภาพนะคะ ให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยมีเสรีภาพมากขึ้น ในการที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องการศึกษา เช่น สอนวันหยุดนะคะ helg หรือสอนช่วงซัมเมอร์ sommar หรือ fjärrundervisning สอนทางไกลมีความหมายเหมือนกับ distansundervisning นะคะ แล้วก็หรืออาจจะให้นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนอื่นก็ได้นะคะ เช่น สมมติว่ามีโรงเรียน ห้า แห่งแล้วโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยครูป่วยหรือว่าครูป่วยเยอะจนจะต้องปิดโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็อาจจะกระจายกัน ซึ่งตรงนี้ช่วงซัมเมอร์ที่นี่นะคะ อย่างเช่น โรงเรียนอนุบาลเนาะช่วงซัมเมอร์ เขาก็จะปิดบางแห่งอาจจะห้าโรงทำงานร่วมกันแล้วก็ปิดสี่โรงนะคะแล้วก็ให้เด็กจากสี่โรงเนี้ยไปแค่โรงเดียวเพราะว่าเด็กเขาจะพักร้อนกันเยอะอันนี้เขาเขาเคยทำกันมาแล้วนะคะโอเคเนาะที่เขาบอกว่าให้ให้ไปเรียนที่โรงเรียนอื่นก็ได้ก็ตกลงกันโอเคนะคะ อ่าแล้วเขาก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่าเขา hämta synpunkter från skolans aktörer การที่รัฐบาลเขาจะตัดสินใจเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเขาจะขอความเห็น synpunkt แปลว่าความเห็นนะคะเขาจะรับความเห็นเนี่ยมาจาก เจ้าหน้าที่ ต่างๆที่เกี่ยวกับที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษาของที่นี่นะคะสรุปว่าวันนี้เขามีประชุมกันโอเคนะ ต่อไป อ่าแล้วเขาก็บอกว่าที่เขาประชุมกันวันนี้เนี่ยนะคะกับตัวแทนที่รับผิดชอบเรื่องโรงเรียนกับรัฐบาลเนี่ยนะเขาประชุมกันเขาบอกว่า stor samsyn sam แปลว่าด้วยกันเหมือนกันนะคะเช่น sambo อ่ะให้คำศัพท์เลย sam แปลว่าด้วยกันคือ tillsammans นั่นเอง tillsammans โอเคนะ sambo คำที่เราเห็นนะคะ sambo bo แปลว่าอยู่ sam ด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกัน หรือผัวเมียที่ไม่ได้จดทะเบียนถ้าพูดง่ายๆนะคะคู่ชีวิตที่ไม่ได้จดทะเบียนโอเคนะอันนี้มาเห็นคำใหม่คือ samsyn syn คือมุมมองคือความเห็น การมองเห็นสายตาแปลได้หลายอย่างนะคะ samsyn ในที่นี้แปลว่าเขามีมุมมองที่ เหมือนกันนะคะ stor ก็คือมุมมองที่เหมือนกันเยอะ โอเคตัวแทนจาก โรงเรียนหรือว่าตัวแทนไม่ใช่จากโรงเรียนที่รับผิดชอบผู้บริหารอะไรต่างๆที่ดูแลเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะคะเขาก็เห็นพ้องต้องกันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะจ๊ะ อ่าแล้วเขาก็เห็นพ้องต้องกันดังนี้ความเห็นที่เขาเห็นตรงกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่า เขาจะปฏิบัติตาม Folkhälsomyndigheten คือหน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็ Skydds Smittskydds อะไรหน่วยงานที่เขาจะปฏิบัติตาม ความเห็น นะคะหรือคำแนะนำของสาธารณสุขและหน่วยงาน ควบคุมโรคติดต่อนะคะ Magrood ไม่ได้จดมาโอเคนะแล้วอันนี้นะคะ ใครที่อยู่สวีเดนมานานจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเรื่อง Barnens bästa เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเท่าที่ Magrood สรุปมานะคะเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงอยู่สองกลุ่มคือเป็นห่วงกลุ่มเด็กว่าเด็กเนี่ยเขาจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลักนะคะคือ เด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา Barn har rätt till undervisning เด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเรียนการสอนอันนี้คือสิ่งที่เขามองนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วงคนแก่ด้วยปู่ย่าตายายเดี๋ยวมาฟังกันต่อโอเคนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคำนึงถึงคือ Barnens bästa och hälsa คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลักนะคะซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้บอกในข่าวแต่เท่าที่ Magrood เคยอ่านข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยเด็ก เด็กอายุ ก่อนเก้าขวบ นะคะ คือมันไม่ได้ทำร้ายเด็กมากเท่ากับทำร้ายผู้ใหญ่นะคะเท่าที่อ่านมานะคะแต่ไม่ทราบไม่ใช่หมอนะคะโอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ แล้วตรงนี้สิ่งที่เขาจะต้องเอามาชั่งน้ำหนักกัน เมื่อกี้ไลฟ์เมื่อกี้มีการชั่งน้ำหนักจากหลาย ๆ ที่นะคะ อันนี้เขาจะต้องมาชั่งน้ำหนักกันระหว่างว่า ผลประโยชน์ที่เด็กจะต้องเสียไปกับระดับความเร็วและความแรงของการแพร่ระบาดของโรคเขาเอามาชั่งน้ำหนักกัน อันนี้เป็นคำพูดของเขานะคะ ไม่ใช่คำพูดของ Magrood นะคะ โอเคนะ ชั่งน้ำหนักกันว่าชั่งส่วนได้ส่วนเสีย แล้วเขาก็บอกว่า bra argument คนที่เรียน เอส เอฟ อี เนี่ยจะได้ยิน argument argument คือการให้เหตุผลการโต้เถียงการอภิปรายนะคะ ข้อโต้แย้งนะคะ โอเคนะ เขาบอกว่า เหตุผลเหตุผลที่เขามีเหตุผลที่ดีเขาบอกนะคะ ว่าเหตุผลที่ดีที่เขาไม่ประกาศปิดโรงเรียนในตอนนี้ att idag inte stäng stänga skolor นะคะ ก็คือ หนึ่ง เขาบอกว่าเหตุผลที่ หนึ่ง คือการปิดโรงเรียนเนี่ยมันจะทำให้เขาทำงานควบคุมโรคติดต่อได้ยากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เขาปิดโรงเรียนทุกโรงเรียน เด็กต้องอยู่บ้านทุกคน เด็กต้องอยู่บ้าน แล้วถ้าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยทำงานที่สำคัญ เช่นเป็นหมอที่จะต้องดูแลคนป่วย เป็นพยาบาล เป็นอะไร คือเขาห่วง เขาห่วงว่าหน่วยงานที่ต้องดูแลคนไข้ ดูแลคนป่วยเนี่ย จะขาดเจ้าหน้าที่ โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดมานะคะ สิ่งที่เขาพูดมานะคะ ว่าคือถ้าให้เด็กหยุดเรียน พ่อแม่ก็ต้องหยุดทำงาน แล้วถ้างานที่พ่อแม่ทำน่ะ เป็นงานที่สำคัญต่อการควบคุมโรคติดต่อ มันจะยิ่งไปกันใหญ่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า แล้วถ้าพ่อแม่ต้องไปทำงาน ลูกก็ต้องอยู่บ้าน พ่อแม่ต้องไปทำงาน แล้วทำยังไงล่ะ ปกติเราก็จะให้ปู่ย่าตายายมาช่วยเลี้ยง ใช่ไหมคะ เขากลัวตรงนี้แหละ เขากลัวว่าถ้าพ่อแม่ต้องไปทำงาน ถ้าประกาศอยู่โรงเรียน พ่อแม่ต้องไปทำงาน ลูกอยู่บ้าน ก็ให้ปู่ย่าตายาย ซึ่งคนแก่เนี่ย ถ้าติดเชื้อเนี่ยนะคะ อันตรายมาก โอเคนะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสถานการณ์ณตอนนี้เขาคิดอย่างนี้ แต่ถ้า om läget ändras ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไป รัฐบาลเขาก็จะจะดำเนินมาตรการตามความเหมาะสม โอเคเนาะ อันนี้เขาย้ำบ่อยมากนะคะ อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าการปิด om det gynnar arbetet med att dämpa spridningen så har vi regelverket på plats ก็บอกว่าถ้าการปิดโรงเรียนเนี่ยนะ gynna gynna แปลว่าส่งผลดีนะคะคำนี้ดี ถ้าการปิดโรงเรียนเนี่ยมันส่งผลดีต่อ การทำงานเพื่อ dämpa แปลว่าลด เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยนะ เราก็มีอะไร regelverk เราก็มีกฎหมายรองรับพร้อมแล้ว på plats på plats วันนี้เพิ่งสอนไม่ใช่ เอ๊ะ ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะสอนนักเรียนในห้องไวยากรณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง på plats เรื่องอะไรพวกนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าอย่างนี้เขามีกฎหมายรองรับแล้ว ซึ่ง Magrood ฟังแล้ว Magrood ก็ขำเนาะนึกว่าเราก็พร้อมที่จะลงมือเปล่า เราก็มีกฎหมายแล้ว ประเทศสวีเดนเขาเป็นประเทศที่เคร่งครัดกับกฎหมายมากนะคะ จะทำอะไรต้องมีกฎหมายรองรับก่อนนะคะ แล้วเขาก็บอก gemensamt ansvar ansvar แปลว่าความรับผิดชอบ gemensamt แปลว่าร่วมกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ จบแล้วขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไลฟ์ทั้งวันเลย ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลืม ลืม เมื่อวาน เมื่อวานหรือวันก่อนนะคะ Magrood ก็อดขำไม่ได้นะคะ มี มีท่านหนึ่ง มีคนไทย ผู้หญิงไทยคนหนึ่งติดต่อมา พี่ หนู หนูกลัว หนู ประมาณสรุป ไม่เอาคำพูดมาทั้งหมดนะคะ เราต้องเก็บความลับของลูกค้า บอกว่าหนูไม่ค่อยกล้าเดินทางไป หนูกลัวหนูติดโรค เพราะฉะนั้นหนูมาสมัครเรียนออนไลน์กับพี่ดีกว่านะคะ เขาก็เลยมาสมัครเรียนออนไลน์กับ Magrood เพราะเขาไม่อยากเดินทาง โอเค พอสมัครเรียนออนไลน์มาเขาบอกป๊าด มันดีขนาดนี้เหรอพี่ ถ้าหนูรู้อย่างนี้หนูมาเรียนตั้งนานแล้วนะคะ ก็ขำนะคะ ขำว่าเฮ้ยรัฐบาลคนนี้เขาแบบล่วงหน้าดำเนินการล่วงหน้านะคะ ปฏิบัติการล่วงหน้าก่อนรัฐบาล รัฐบาลที่นี่บอกว่า ถ้าจำเป็นก็อนุญาตให้หน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนเนี่ยประกาศนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงการสอนการเรียนการสอนสอนทางไกลได้นะคะ อาจจะให้เด็กเรียนทางไกล distance undervisning นะคะ ปรากฏว่าคนไทยเรา <laughs> ไปไกลกว่าเขาไปเร็วกว่าเขานะคะ มีคนไทย Magrood ได้ยินข่าว มีคนส่งข่าวมา บอกว่าเอ่อป้าไม่ไปโรงเรียน <laughs> ป้ามาเรียนออนไลน์ดีกว่า เพราะว่าป้ากลัวติดเชื้อนะคะ ก็เอาเอาที่ทุกคนสบายใจนะคะ ส่วน Magrood ก็สอนออนไลน์ต่อไปค่ะ แล้วพบกันในห้องเรียนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ